วิ่งโหปากชมพูแป๊ดเลย
บอกไปยังท่านผู้ใหญ่สัญชัยด้วยครับ
บอกว่าไงครับ
เราร้องเพลงจบแล้วครับท่าน
ท่านไม่อยู่
ท่านยังไม่อยู่
ท่านไม่อยู่เอาล็อก
ก็ บอกพ่อมานัดแล้วกัน
เพราะฮะ
บอกพ่อมานัดก็ได้
พ่อมนัส
ฮะ
ตอนรับแขกอยู่ข้างนอก
พ่อมานัดกำลังต้อนรับแขก
มีท่านรองนายกด้วย
ในอะ รองนายกอะไรครับ
มีท่านรองนายกด้วย ท่านรองนายกภูธรนี่ท่านรองนายกอบตทุ่งพญา
ท่านกลับไปหรือยังครับ
ท่านกลับไปยัง
ท่านคงยังไม่กลับใช่ไหมครับ
ยังเหรอครับ
ท่านรองนายกบอกมาว่า
ว่า
อยากได้รางวัลก็ขอสักเพลง
ขออีกแล้ว
ครับ
เพลงอะไรฮะ
เพลงวัยรุ่นหน่อย
เพลงวัยรุ่น
เพราะท่านรองนายกท่านเป็นวัยรุ่น
อ๋อวัยรุ่น
ก็เลยจัดให้ครับสกาวาไรตี้ทัพเพลงครับ
สกา ไอ้สกาสกา
ลูกชายคนนี้ก็มีมานานแม่ลูกชายเทวดาคนนี้มันพ่อมันลูกมันจะดักมันจะมันอาจารย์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 มันจะจุก เจ้าพิชิตพิชิตของมันก็
อะไร ไอ้สันดานเหมือนเจ้าวาดกับเนนเล่นเลยนะ งอกไปเล่นข้างนอก
โอ้ยพูดไม่คิด
ทำไม
ข้างนอกเพิ่งจะไล่เขามาเนี่ย
มึงยันเหอของมัน ก็ยังเงียบกริบอยู่นะครับ นะฮะ
น่าจะกลับไปแล้ว
ก็ยังกลับไปแล้วนะครับ
แต่ไม่มีใครสู้ผู้ใหญ่สุชาติของผมได้แล้ว
ผู้ใหญ่สุชาติครับให้รางวัลพวกเรามา300 บาทถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล
ใช่
อยู่ในมือผมนี้ผมมางานบุญครับ
ครับผม
ทราบว่าท่านนั่งอยู่โต๊ะพี่สาวที่นั่งอยู่นั่นใช่ไหมครับ
ใช่ฮะนี่
เงินของท่านถือว่าเป็นบุญเงินกุศล
ครับ
อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นมือเงินมือทอง
ใช่
วางไว้ที่หน้าผากเนี่ยเขาเรียกหน้าผากเงินหน้าผากทอง วางไว้ที่หัวไหล่เนี่ยเขาเรียกหัวไหล่เงินหัวไหล่ทอง วางไว้ที่ตัวอย่างเงี้ย
เขาเรียกอะไร
ตัวเงินตัวทอง
หัวใจมันเต้นแรงมากเลย300 บาทไม่มี
นี่อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับรางวัลด้วย
นี่ ท่านเลยครับ
นี่ฮะ
ครับก็เราก็ได้ขอบคุณท่านครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านครับ จ้า ลูกหลานครับลูกหลานครับกลับขอบคุณท่านครับ จ้า ขอบพระคุณครับโอ้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผมจะเอาไปสมทบทุนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะอ๋อ
ท่านธีระ
อ๋อท่านอ๋อ
ท่านครับท่านครับเหลือแบ็ค3 คน
โอ้ยแบ็คป้า
ท่านให้มาเป็นขวัญถุงครับ
นี่เนี่ยแหละ
ผมขออนุญาตนำเงินรางวัลจากการแสดงตลกในครั้งนี้
ครับ
พี่โอยังไม่ให้ใช่ไหมครับ
ครับ ให้แล้ว
พี่โอพ่อเนี่ย
พี่โอ
ผมขออนุญาตนำเงินรางวัลตรงนี้ครับ
ครับผม
ท่าน
ท่านรองประธานสภา
ท่านรองประธานสภาท่านธีระ
ครับผม
และก็ท่านผู้ใหญ่
ท่านผู้ใหญ่สุชาติ
ครับผมขออนุญาตนำเงินตรงนี้ เอาไปวัดครับ
ครับเอาไปวัดไปทำบุญครับ
ไปวัดดูว่าแมนยูหรือลิเวอร์พูล
โอ้ย บ้าการพนันเอง
ล้อเล่นครับ
ล้อเล่นครับ
ผมขออนุญาตนำเงินทุกบาททุกตังค์ตรงนี้
ทำไมครับ
เอาไปถ่ายชีวิตโคแล้วกัน
โคกระบือ
โคโยตี้ ไม่มีอะไรมาให้พ่อมานัดกับคุณแม่
คุณแม่สมควร
คุณแม่สมควร
ครับ
นอกจากความจริงใจครับ
ครับผม
ไหนๆเราก็ถือว่าเป็นญาติกันเพราะว่าหลานท่านก็เล่นตลกอยู่คณะผม
ใช่
ไหนๆมาทั้งทีครับ
ครับ
ไม่มีอะไรจะให้นอกจากของที่ผมติดตัวมาตลอด
มีของติดตัวมามอบให้
มาจังหวัดฉะเชิงเทรานี่จริงๆแล้วที่เนี่ยเมืองศรีเมืองหลวงพ่อโสธร
ใช่ครับ
แต่ผมเนี่ยไปทำการแสดงตลกหลายที่
ครับ
แม่อยู่แปดริ้ว
อ๋อ
พ่ออยู่นครปฐม
โอ้
ถ้าพูดถึงหลวงพ่อโสธรนะที่นี่อาจจะมีกันเยอะ
มีเยอะฮะ
แต่นครปฐมที่มีชื่อเสียงโด่งดังต้องหลวงพ่อเปิ่น
อ๋อหลวงพ่อเปิ่น
ผมขออนุญาตนำผ้ายันผืนนี้มาให้พ่อมานัดและคุณแม่สมควร
พยันเสือหลวงพ่อเปิ่น
ครับผม
เอามาให้คุณพ่อมานะคุณแม่สมควร
ครับผม
โอ้โชคดีมากเลย
ในประเทศไทยมีอยู่แค่3ผืน
โอ้โหผืนแรก
ผมให้พ่อตาเอาไปใช้อยู่นครศรีธรรมราช
โอ้โหผืนที่สอง
ผืนที่2น้องเมย์เอาไปค้าขายอยู่จังหวัดจันทบุรี
โอ้โห ผืนที่สาม
ผืนที่3ที่ติดตัวตลอดไปทำการแสดงตลกที่ไหนอารัธนาขึ้นไม่เคยขาดเงินรางวัลหน้าเวที
โอ้โหสุดยอดมากเลย
ผ้ายันผืนนี้อยากจะให้คุณพ่อมนัสกับคุณแม่สมควรมารับไป
อยากมารับ
ครับ
ได้เลยฮะขอเชิญ
เพราะ ว่าถือว่าเป็นของที่ติดตัวไม่มีอะไรแทนตัว
ครับผม
ขอเชิญคุณพ่อมนัสมารับผ้ายันเสือหลวงพ่อเปิ่นที่ผมจะมอบให้สักนิดหนึ่งครับ
เชิญหน้าเวทีเลยฮะ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยฮะนี่เอา
เอาคุณแม่สมควรก็ได้ครับคุณแม่สมควรก็ได้
คุณแม่ คุณแม่ก็ได้
นะครับอันนี้ไม่เคยมีอะไรจะให้เงินใส่ซองก็ถือว่าน้อยนิด
ไม่มีให้มาเลย ครับผม
เอาผ้ายันผืนนี้ให้รับรองแม่สมควรค้าขายเอาผ้ายันที่แปะไว้หน้าร้าน
โอ้จริงเหรอ
ลูกค้าจะไหลมาเทมา
โอ้โห
ผ้ายันเสือหลวงพ่อเปิ่นสุดยอดมากเลย
สุดยอดฮะ
ขอเชิญคุณแม่รับเลยครับคุณแม่เอาไปปิดไว้หน้าบ้านเลยนะครับ
เชิญฮะเชิญ เชิญฮะเชิญเลยฮะ
เชิญเลยครับ
อ้าว เฮ้ย
ครับ
ของแจง
จ้า
มาเคลียร์เดี๋ยวนี้เลย
อะไรอ่ะ
เอาอะไรมาให้คุณแม่สมควรเขาเนี่ย
เอาไอ้เคียงพยันเสือหลวงพ่อเปิ่น
พยัญเสือหลวงพ่อเปิ่น ไหนเสือหลวงพ่อเปิ่น
เอามึงมองเป็นแมวขึ้นทางด่วนเหรอ
อ๋อ อันนี้เสือ
ครับ
เจ๊เขาบอกตั้งตุปาใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่โอ
ไม่ใช่เหรอ้
ยในวัดในวา
อ๋ออันนี้เสือหลวงพ่อเปิ่น
ครับ
แล้วไก่มายังไงครับ
ไก่หลวงพ่อปานวัดบางนมโค
อ๋อ ไอ้ไก่หางควงนะ
จ้ะ
ไอ้แล้วน้ำเต้าฮะ
โอ้ยมึงจะถามทำไมอันนี้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
อ๋ออยู่ภาษีเจริญนี่เองและไอ้กุ้งปูปลานี่คืออะไรครับ
อันนี้ภาวนาพุทโธ มึงก็พูดเสียงดังไอ้เหี้ยตำรวจ
เออตำรวจเยอะแยะ
ตำรวจที่นี่ไม่รู้ต่างกับตำรวจแถวบ้านกูว่า
ทำไมอ่ะ
เวลาอยากให้มาไม่มาเวลาไม่อยากให้มาดันมา
ไอเวลาไม่อยากเวลาอยากให้มาไม่มายังไงฮะ
เอ้ามีผู้หญิงขับรถมอเตอร์ไซค์ไปชนขาหัก
โอ้
นอนกิ้งกระเดือกกระเดือกอยู่โทรเรียกตำรวจ3 ชั่วโมงตำรวจไม่มา
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะ
รอจนมีผู้หญิงขาหักลุกขึ้นเดินไปโรงพยาบาลเองได้ ตำรวจถึงมา
อ๋อตำรวจถึงมาไอเราเวลาไม่อยากให้มาดันมาฮะ
ครับ เกิดเวลาล้อมวงเล่นไพ่
อ้าว
ไม่ได้เรียกสักหน่อยดันมา มาไม่มาเปล่า
ทำไมอ่ะ
มาสร้างความตกใจกับพวกเราด้วย
สร้างยังไง
อ้าวกรุณาอยู่ในความสงบขณะนี้เจ้าหน้าที่ล้อมไปหมดแล้ว
โอ้ใช่นี่หว่า
กูเล่นกูก็ล้อมกูเป็นวงดีอยู่แล้วต้องให้กูล้อมทำไม มาไม่เปล่าที่เมื่อกี้ผมพูดกับตำรวจที่อื่น
อ๋อตำรวจที่อื่นแล้วเดี๋ยวเล่นที่อื่นนะ
ครับ กูว่าตำรวจที่เนี่ย
จะบ้าหรือไงคุณ
ไอ้คนนี้พูดว่าไหนๆพรุ่งนี้จะนำพ่อนาคเข้าสู่ร่มกาสาวพักขอบคุณเงินรางวัลด้วย
ครับผม
พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับคุณแม่สมควรอ้าวแม่สมควรไปไหนแล้ววะ
7 ก็เอาอะไรมาให้เขาเขาเดินกลับไปแล้ว
เหรอ
เออ
ไม่เอาเหรอพยันกว่า
โอ้เขามีแล้ว
เหรอ
เออ
รู้สึกมุมนี้พอกลางพยันมารู้สึกหากันทั้งลาน
อ๋อ โอ้ยเขารู้กันทั้งนั้นแหละที่นี่เขามีเยอะ
พรุ่งนี้7 โมงเช้าจะนำนาคเข้าสู่ร่มกาสาวพัก
ครับผม
จ๋องแจ๋งเชิญยิ้มติดรายการจากกรุงเทพ
ครับ
ไม่ได้มาแห่นาคครับแต่จะขอแห่กองยาวฉลองพ่อนาคแป้งในค่ำคืนนี้
มาไม่ได้ ขอแห่ตอนนี้
พร้อมกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ได้ครับ
ได้ไหมครับเชิญเลยครับ
ครับ เข้าแถวเข้าแถวสักนิดนึงฮะ เข้าแถวเข้าแถว เออ เออเดี๋ยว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 
ครับ
โอ้เดี๋ยว
ผมจะแห่กองยาวฉลองพ่อนาคแป้งในค่ำคืนนี้
ครับผม
ไอ้เนี่ยตีกองไปใหญ่ไอ้ตีกองไปเล็กไอ้นี่ฉาบเล็กไอ้นี่ฉาบใหญ่ไอ้นี่ตีกลับ
เออ อะไรอะ
อะไรฮะ
ทำไมฮะ เป็นอะไรฮะ
มึงเป็นอะไร <laughs> ผมจะแห่กองยาวฉลองพ่อนาคแป้งคืนนี้พรุ่งนี้มาแห่ไม่ทัน
ครับผม ใช่
ต้องขออนุญาตพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดด้วยไอ้เนี่ยตีกองใบใหญ่นี่ตีกองเล็กประทานโทษครับแห่ไม่ได้
ครับผม ทำไมฮะ
ขาดชิง
อ๋อขาดชิง
ใครช่วยเอาฉิงสักนิดนะครับ
เดี๋ยวผมเอาให้ครับ
ได้ฮะ ว่องไวชนิดหนึ่งแล้วกันเครื่องดนตรีไม่ครบผมแห่ไม่ได้
ฮะ
หากเครื่องดนตรีของเราในของไทยๆต้องอนุรักษ์ไว้
ครับผม
ว่องไวชนิดหนึ่งลูกเอ้ยมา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 โอ้ย โอเคเช็คเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง
ครับ
ไอเนี้ยตีกลองใบใหญ่เนี่ยตีกลองใบเล็กไอเนี้ย
เอ้ย ตกแซวเสียว
มึงจะอะไรนักหนาเนี่ย
เสียวแวบเลย
กูจะแหกกองยาวฉลองพรุ่งนี้นะ
ก็รู้แล้ว
ไอเด็กตีกองใบใหญ่เนี่ยตีกองใบเล็กอันเนี้ย
ว้าย
กูยังบอกว่ายังตีไม่ได้มันยังเด็กเล็กอยู่อันหนูตีฉิงนะลูกนะไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะมันไม่เจ็บอย่างที่มึงคิด
เฮ้ยอะไรเจ็บ
ไม่รู้เจ็บอกเจ็บใจมึงจะยิ่งถอยหลังนี่
ทำไมอ่ะ
ยิ่งถอยยิ่งเข้าลึก
แม่ อะไรเข้าลึก
ไม่ต้องกลัวนะอันนี้ตีกองใบใหญ่นี่ตีกองใบเล็กอันนี้ตีฉิงอันนี้ฉาบเล็กอันนี้ฉาบใหญ่อันนี้ตีกลับ กองยาวพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
กองยาวดังไง
บอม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 แดงบอม
โอ้ยกองยาวอย่างเงี้ยฉะเชิงเทราพี่น้องชาวแปดริ้วก็มีกันเยอะแล้ว
ครับผม
กองยาวของผมเนี่ยไม่ใช่เป็นกองยาวธรรมดาเป็นกองยาวตลกเขาเรียกกองยาวตลกเนี่ยมันประยุกต์กันมาเป็นกองยาวไฟฟ้า
ครับ
กองใบใหญ่พอเสียบปลั๊กมันจะดังนี้
ดังยังไงฮะ
ขึ้นคม ขึ้นคม ขึ้นคมปักปักขึ้นคมปัก
ขึ้นคอมจ้าขึ้นคอมจ้าขึ้นคอมป้าป้าขึ้นคอมแจ้ขึ้นคอม ขึ้นคอมจ้าขึ้นคอมป้าป้าขึ้นคอม
โอเคคุณตีกองใบใหญ่พอตีกองใบใหญ่เสร็จของคุณ พอเขาตีกองใบใหญ่เสร็จคุณตีกองใบเล็ก
ครับผม
กองยา
โอ้ย อะไรของมึงเนี่ย
กองใบเล็กเสียงมันจะดังแตกต่างจากกองใบใหญ่
ดังยังไงครับ
กองใบเล็กมันจะดังนี้ครับ
ดังไงฮะ
ดึกดึก ดึกดึก ดึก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 
ดึกดึกเฮ้ยดึกดึกอ่ะดึกดึกแต่ละลึกดึกดึกเฮ้ยดึกดึกฮะดึกดึกเฮ้ดึกดึกแต่ละลึก โอ้ยขยันตี
มึงอย่าเพิ่งไปยุ่งกับจริงมานี่ลูกมานี่ขยับหน้านิดนึงลูกนะ
โอ้ย
คราวนี้ถึงหนูแล้วลูกนะ หนูเคยตีฉิงไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยตีฉิงเหรอคะ เด็กมันไม่เคย เคยไหม
ไม่เคย
ถามตอบเลยเฮ้ย
ใจอะไรกันเนี่ย
ถามมาตอบเคยไม่เคย
พูดอ๋อ เอา เออ เออแน่เออเออ
ไม่กล้า
อ๋อไม่
เวลาถามนะตอบให้ดี เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เออ เออเอออืมอืม อืม
เหี้ย มึงบอกมันด้วย
ทำไม
เดี๋ยวกูเยี่ยวรถที่นอน
อ้าว
เคยตีฉิงไหมเนี่ย เคยไหม
ไม่เคย